แต่เรามอบรักให้แก่กัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ที่อำเภอฮอดค่ะกำลังจะเดินทางไปที่ขุนแปะนะคะ ตามรอยพี่ภูริค่ะ วันนั้นนะคะพี่ไปถ่ายคลิปกับพี่ภูรินะคะ พี่ภูริแนะนำว่าน้องลูกพีชต้องได้ไปขุนแปะสักครั้งเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากๆ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปถึงหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนด้วย อยากจะไปเห็นนาขั้นบันไดสักครั้งหนึ่งแต่ที่นี่นะคะ คืออำเภอฮอดมันเป็นเหมือนสวนสนป่าสนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คือเป็นทางผ่านที่จะไป อำเภอจอมทองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ขุนแปะนะคะ แล้วก็จะไปหาอะไรกินอร่อยๆ เพราะว่าพิษรู้จักร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้าน ปู ของพี่ขวัญนะคะ เพราะว่ารู้จักกันพี่พาขวัญนั่นเอง จะไปแวะที่ร้านนั้นนะคะ วันนี้น่าจะเปิดร้านอยู่เนาะ ตรงนี้คือสวยอะ่ะ พีชมาเปิดคลิปตรงนี้เพราะว่ามันสวยมาก น้องควายเยอะมากเลยนะคะ คือขับผ่านมาเมื่อกี้คิดว่าเป็นก้อนหิน <laughs> ไม่ใช่นะคะ เป็นควาย นี่ มีควายเผือกด้วยนะคะ ไปดูกัน มันลมมันเย็นมากๆเลยค่ะ ถ้าใครผ่านมาอาจจะเข้าเชียงใหม่ทางจอมทองนะคะ มาแวะได้เลยนะ มันจะอยู่ทางขวามือนะคะ แวะเที่ยวได้ ไม่กลัวพิษเลยอะ <laughs> น้องควาย อาจจะเป็นควายของชาวบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มีควายเผือกด้วยนะคะ <laughs> อยู่ท่ามกลางฝูงควาย มันน่ารักแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ อยู่ท่ามกลางแบบสวนสนแบบนี้เลย ต้นใหญ่ๆแบบนี้เราก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ แต่จริงๆน้องเขาก็น่ารักเนาะดู ไม่ทำอะไรเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะเดินทางต่อไปที่ขุนแปะแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศนาขั้นบันไดที่นี่นะคะ แล้วก็ตรงดิ่งไปที่จอมทองนะ เพราะว่าพี่มีธุระที่เชียงใหม่นะคะ แต่ว่าอยากจะไปแวะหาอะไรอร่อยๆที่ร้านของพี่สาวค่ะ ไปไปกัน บททดสอบด่านแรกนะคะ ก็คืออยากจะแนะนำว่าถ้าเอารถเก๋งแบบพีทมานะคะ คือไม่สามารถขึ้นได้นะคะ ต้องเป็น รถกระบะ โฟร์วีล นะคะ หรือว่ามอไซค์มอไซค์ก็สามารถขึ้นได้ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าฝนนะคะ ก็อาจจะขึ้นยากนิดนึง ตอนนี้น้องเขากำลังติดต่อให้อยู่เนาะ ติดต่อแม่เขานะคะ เพื่อที่จะพาเราขึ้นไปที่สวนไฮเดรนเยียนั่นเองนะคะ มาถึงนี่แล้วก็ต้องไปให้ถึงไปให้สุดนะคะ <laughs> ไม่แนะนำนะคะ ใครที่เอารถเก๋งแบบพีทมาคือยังไม่แนะนำนะคะ ก็บอกไว้ก่อนในคลิปนี้นะคะ แต่มาถึงที่นี่แล้วเราก็อยากจะเจอสวนไฮเดรนเยียที่สวยๆบรรยากาศดีๆ เพราะว่าตอนนี้มันคือฝนเพิ่งตกไปเนาะ แล้วบรรยากาศมันแบบฟ้าหลังฝนนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา เราติดตามนะคะว่าจะไปถึงไหม อันนี้นี่คือทางลูกรังที่เราจะเข้าไปใช่ไหมคะแม่
ใช่
อีกไกลไหมคะแม่
ยังไม่ไกลประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ สาม ร้อยเมตร
สามร้อยเมตร โอ้โหทาง อันนี้คือถ้าเป็นรถเก๋งที่ไม่แนะนำเลยเนาะแม่เนาะเข้ามา
ใช่ไม่แนะนำหรอกแล้วก็น้อง
หนูชื่ออะไรแม่
สี่ น้องอะไรนะน้อง น้องอะไรนะสี่ไม่ใช่
จะติดตามอยู่ใช่ไหม
ติดตามตลอด
ติดตามตลอดรู้ชื่ออะไรแม่
ลืมเลยอ่ะ
ลูกพีช Channel
โอ้โหใช่ใช่ แม่พูดไม่ค่อยเป็นเพราะว่ามัน
อ๋อแต่จำได้นะแม่เนาะค่ะ
จำได้ ติดตามตลอดเลย
ขอบคุณค่ะแม่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ขุนแปะนะคะ เราขึ้นมาที่โฮมสเตย์ Flora View Camping นั่นเองค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสวนไฮเดรนเยีย เห็นวิวนะแค่บันไดข้างล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวข้างบนเนาะ แม่บอกว่าจะมีโฮมสเตย์ทั้งหมดสี่หลังนะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ แม่เป็นคนขึ้นมาส่งเรานะคะ คือเราเราไม่สามารถมาได้ก็ขอแนะนำก่อนว่าต้องเป็น โฟร์ wheel หรือว่ารถกระบะใช่ไหมคะแม่
กระบะได้ค่ะ
ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันก่อนนะคะ คือจะมีมุมถ่ายรูปคือหลากหลายที่นะคะ คุ้มมากเลยอะถึงที่นี่คือคุ้มนะคะ สวยตามรอยพี่ภูรินะคะ สวยมาก คือบรรยากาศที่นี่คือเย็นมากๆนะคะ เย็นมาก เห็นหมอกล้อมรอบภูเขานะคะ ที่โฮมสเตย์ Flora View Homestay เนี่ยก็จะมีภูเขาล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในหน้าฝน และส่วนหน้าหนาวเราก็จะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณแม่เขาเนี่ยจะผิงไฟ เออจะก่อไฟให้เราผิงนะคะ แล้วก็จะผิงไฟได้ด้วย ตรงนั้นเห็นมันเป็นพระธาตุเนาะ จริงๆนี่พี่คิดว่าในความรู้ในความคิดของพี่นะคะ พี่คิดว่าจะเป็นแบบว่าเข้ามาแบบถนนแบบ อันถนนแบบเรียบง่าย แล้วก็มีสวนดอกแต่ไม่ใช่นะ คือสวนดอกเขาอยู่บนดอยมัน มันต่างจากตอนที่เราคิดครั้งแรกเนาะว่าสวนไฮเดรนเยียอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือมันเป็นสวนที่อยู่บนเขานะคะ คือไม่หนาวมาก เดี๋ยวเราลองไปดูที่สวนกันเนาะแล้วก็ไปดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
Se ke se se ke se re te na ku wa ke wa re te na ku tru le le re te na ku re te na ku.
ลูกพีช Channel ไม่บอกเนี่ย
ใช่ค่ะ ลูกพีช Channel ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นแหละลูกพีช Channel สวัสดีครับผม น่าจะเป็นลูกลูกพีช Channel แน่นอนนะดูหน้าตาเนี่ย
จำได้ใช่ไหมคะจำได้จำได้
จำได้เพราะเพราะว่าติดตามติดตามอยู่ไง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมดูคลิปนี้นะคะ
ครับผม
<laughs>
น้องครีมเพิ่งมานอนแต่คืนนี้
เออหนูเสียดายไม่ได้เจอน้องเลยเนาะ
เออเนาะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้แม่จะไปตัดดอกใช่ไหมคะแม่
ตัดดอก
ถ้าเราจะตัดนี่เราดูยังไงคะแม่ว่าดอกไหนตัดได้แล้วหรือว่ายังไม่ได้เลยค่ะ
ตัดดอก
ดอก
ตัดดอกตัดดอก
ดอก
ค่ะ
ให้น้องเนี่ยอะไรดอกอันนี้ไม่ต้องตัดแน่เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปโน่นข้างล่างโน่น
อ่ะอันนี้อันนี้ตัดได้แล้ว
อ๋อเราดูยังไงคะแม่
เป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันจะบางเยอะหน่อยหนึ่งเห็นไหม
กลีบกลีบมันจะบานแล้วบ้างล่ะกลีบบานแล้ว
อ๋อ
อันนี้อันเนี้ย
ค่ะ ใช้เวลาปลูกนานไหมคะแม่กว่าจะขึ้นเป็นดอกขนาดนี้
นานอยู่
ประมาณกี่ปีคะ
อันนี้ดอกนี้เพิ่งได้ปลูกสองปีครับผม
สองปี
อันนี้สองปีเพราะว่าปลูกนี่กว่าจะได้ดอกนี่ประมาณสักสองสามเดือนนี่ดอกแล้ว
อืม
ถ้าดูแลดี
ค่ะ
ลูกลูกพีช Channel เนี่ยอย่าพอหมูจำแน่
<laughs>
โอ้ภาษากะเหรี่ยงได้ไหมเนี่ย
ได้แต่ภาษากะเหรี่ยงแดงค่ะพ่อ
เอาฟังยอไม่ได้ใช่ไหม
ปกยอฟังได้นิดหน่อย
อ๋อภาษาไม่เหมือนกันเหรอ
พูดได้นิดหน่อย <laughs> ภาษาไม่เหมือนกันค่ะพ่อต่างกัน
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะต่างกันค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวแม่จะตัด
อ๋อแม่
คูลอเซ คูลอเซเลทีเลทีชาปูเลทีเลทีชาปูชาปู เซเกเซเซเกเซเรเตนากูวะเกวะเรเตนากูตรุเลเลเรเตนากูเรเตนากู
อันนี้แม่ไปตัดดอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ตัดไปไหนคะแม่
ตัด ตัดให้น้อง <laughs> จ้า
อ๋อให้หนูเหรอคะ เขินจังเลยอ่ะมีคนให้ช่อดอกไม้ตั้งช่อหนึ่งนะคะถ้าขายนี่ช่อเท่าไหร่คะแม่
อันนี้ถ้าขายนี่ช่อช่อละร้อยเออช่อละสามสิบถึงสี่สิบ
โอ้โห
จ้า
โอ้มีคนให้ดอกไม้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะอ่ะ
อันนี้คือลูกถ้าลูกเอาไปลูกลูกไปเก็บรักษายังไงคะอันนี้
อันนี้ก็ใส่ใส่น้ำ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้แม่จะใส่น้ำให้ก็ได้
อ๋อค่ะแม่เราเก็บไว้ได้กี่วันคะแม่
จ้า อันนี้ได้เป็นอาทิตย์
ได้เป็นอาทิตย์เลยเนาะค่ะวันนี้ดีใจที่ได้มาเจอนะคะคุณแม่คะฝากฝากโฮมสเตย์หน่อยค่ะอยู่ที่ไหนคะ
จ้า จ้า จ้าโฮสเตย์ชื่อฟอราวิวขุนแปะ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลูกจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เผื่ออ่านักท่องเที่ยวเขาติดต่อมาเนาะแม่เนาะอย่างเช่นวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวติดต่อมาแล้วเขามาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะเขาก็ขึ้นมาอันนี้คือเขามากางเต็นท์ได้ด้วยเหรอคะแม่
ใช่ได้ได้
ถ้าเราไม่อยากนอนบรรยากาศโฮมสเตย์เรากางเต็นท์เองได้
จ้า
ดูบรรยากาศได้นะคะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็คืออยากแนะนำมากๆเพราะว่าคุณแม่บอกว่าจะมีการ
จ้า
อ่าก่อไฟกันด้วย
ใช่ค่ะกองไฟ
ค่ะถึงหน้าหนาวเราต้องขึ้นมาสักครั้งนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณแม่
จ้า
กาซาเตนาโฮมิเซเปอา
ลงมาจากขุนแปะแล้วนะคะมาแวะกินข้าวร้านพี่ขวัญกันค่ะวันนี้นะคะพี่พาทีมงานลูกพีช Channel มาด้วยพี่เขาเป็นตากล้องนะคะช่างภาพค่ะ จากเคอร์เซอร์นะคะจริงๆก็ทำงานด้วยกันมาสองสามครั้งนะคะพี่เขาเป็นช่างภาพอยู่เนาะก็วันนี้คืออ่าให้พี่เขามาถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ มาเที่ยวก็ต้องอยากได้รูปสวยๆเนาะ ค่ะโอเคพี่บัตรเดี๋ยววันนี้น้องจะสั่งเมนูเด็ดๆร้านนี้ให้กินเพราะน้องมาบ่อยมาก
ขอจัดเต็มเลยครับ
<laughs> ต้องลองต้องลองค่ะค่ะ
ทานอะไรดีครับ
อ่า
เปิดดูเมนูก่อนได้ครับ
โอเคค่ะหนูจะทานเมนูประจำหนูแล้วกันเนาะ <laughs> วันนี้
ได้ครับ
ค่ะ อ่า พี่ใหม่วันนี้ปูไข่มีไซส์ไหนบ้างคะ
ปูไข่วันนี้มีลงอยู่สองไซส์ครับ เป็นหกตัวโล เก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ห้าตัวโลครับ เก้าเก้าศูนย์
อ๋อหนูเอาเป็นไซส์หกตัวโลเอาครึ่งโลค่ะพี่
ครับได้ครับ
ค่ะแล้วก็แล้วกุ้งแม่น้ำวันนี้มีไซส์ไหนบ้าง
กุ้งแม่น้ำมีสองไซส์ครับ มีสิบตัวโลไซส์ปกตินะครับเป็นเก้าเก้าเก้า
ค่ะ
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์ค่ะ
แล้วก็ไซส์ ห้าหกตัวโลครับเป็นคัดใหญ่
อ๋อ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
งั้น
ครับ ถ้าครึ่งกิโลจะเป็นหกเก้าเก้า
งั้นหนูเอาคัดใหญ่ครึ่งโลแล้วกันค่ะพี่ค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็ วันนี้ขอดื่มนิดนึง
ได้ครับ
<laughs> ค่ะขอจัดเป็นหอยนางรมค่ะพี่
หอยนางรมหนึ่งชุดนะครับ
หนึ่งชุดค่ะ แล้วก็ อ่าเมนูเมนูโปรดนะคะร้านนี้ขอเป็นหมึกหอมเชลล์ค่ะนึ่งมะนาวค่ะพี่ค่ะ
เอาเป็นหมึกนึ่งมะนาวนะครับ
ใช่ค่ะหมึกร้านนี้เขากรอบหวานมากต้องลองต้องลองแล้วก็ข้าวข้าวนี่เอาเป็น
เดี๋ยวเขาเป็นข้าวผัดไหมครับ
อืม
ถ้าขายดีทางร้านจะเป็นข้าวผัดปูหรือว่า
งั้นข้าวผัดปูก็ได้ค่ะพี่
เอาเป็นข้าวผัดปูนะครับ
ค่ะขอเป็นไซส์ใหญ่ไซส์สองห้าเก้าค่ะพี่ค่ะ
ครับได้ครับ
แล้วก็เมนูทอดหนูเอาเป็น ปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วกันค่ะพี่
ผงทอดน้ำปลานะครับ
ค่ะขอราดขอราดแบบฉ่ำๆนะคะพี่ค่ะ
ได้ได้ได้ครับ
อืม อืม ต้มต้มสักอย่างแล้วกันเนาะ เอาเป็น
ต้มยำเป็นกุ้งแม่น้ำไหมครับ
กุ้งแม่น้ำได้เลยค่ะพี่เอาตุ้งกุ้งแม่น้ำก็ได้ค่ะ
เอาครับเอาเป็นต้มยำกุ้งแม่น้ำนะครับลูก
ค่ะได้ค่ะ อ่าเมนูต่อไป อืม อืม มาเสิร์ฟแล้วเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้วนะคะในในเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้วเอากุ้งแช่น้ำปลาด้วยแล้วกันเลยค่ะพี่
กุ้งแช่น้ำปลานะครับ
ค่ะกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ แล้วก็อ่า อ่าเอาเอาหอยเชลล์ด้วยค่ะพี่
หอยเชลล์ย่างชีสนะครับ
เอาเอาย่างธรรมดาค่ะค่ะ
ยำเป็นหอยเชลล์ย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาธรรมดาแล้วก็
เอาอะไรเพิ่มไหมครับถ้าขายดีเป็นของทอดก็จะเป็นปูนิ่มทอดกระเทียมว่า
ปูนิ่มทอดกระเทียมได้ค่ะได้ค่ะ
เอานะครับรับเนาะ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตทวนรายการนะลูกค้าลูกค้าจะเป็นปูไข่นะครับกุ้งแม่น้ำนะครับ
ค่ะ
หอยนางรมนะครับแล้วก็หมึกหอมเชลล์นึ่งมะนาวนะครับ
ค่ะ
ข้าวผัดปูใหญ่นะครับ ผงทอดน้ำปลานะครับ
ค่ะ
ปูนิ่มทอดกระเทียม กุ้งแช่น้ำปลาและหอยหอยเชลล์ย่างเนาะแต่เป็น
ขอ เพิ่มเติมขอปูเนื้อได้ไหมคะพี่
ได้ครับ
วันนี้มีไซส์ไหนคะพี่ใหม่
ถ้าปูเนื้อวันนี้มีอยู่สามไซส์ครับมีสี่ตัวโลหกร้อยเก้าสิบบาทสามตัวโลเจ็ดเก้าศูนย์ครับคัดแน่นนะครับแล้วก็จัมโบ้มีสองตัวโลครับแปดเก้าศูนย์
อืมงั้นเอาไซส์สี่ตัวโลแล้วกันค่ะพี่ค่ะตามนี้เลยค่ะ
ได้ครับเป็นปูเนื้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเราสักครู่นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ใหม่
ครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ที่วันนี้นะคะพี่สั่งอาหารเยอะเพราะว่าเราไม่ได้กินกันแค่สองหรือสามคนนะคะเรากินกันทั้งหมดเดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกห้าคนก็เป็นห้าหกเจ็ดอ่าทีมงานพี่จะมาทั้งหมดเจ็ดคนนะคะเราก็เลยสั่งอาหารเผื่อไว้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าทีมงานมาก็คือมันก็อาจจะไม่ได้ถ่ายแบบ บรรยากาศเนาะก็เลยสั่งอาหารมาให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวทีมงานเราจะตามมาค่ะ อาหารของเรามาแล้วนะคะ ระหว่างที่เรารอทีมงานเราเนี่ยเรามาลองชิมแต่ละเมนูดีกว่าเพราะว่าหิวแล้วนะคะ ถ้าจะรอทีมงานไม่ไหวพี่บัตรลองเลย
มันน่าอร่อยทุกเมนูเลยนะครับวันนี้โอ้โหสุดยอดเลยต้องขอบคุณน้องพีทมากเลยเนี่ยโอ้โหพาทีมงานมาเลี้ยงเนี่ยโอเค
<laughs> ค่ะ อ่ายินดีค่ะ
แบบนี้ต้องกินให้หมดละ
ใช่ นานๆทีเราจะได้พาทีมงานมาเลี้ยงนะคะ ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มซะหน่อยอ่ะลองลองเมนูไหนก่อนดีพี่
อืม
ได้หมดเลยได้หมดเลย
เขาบอกว่าปูไข่ใช่ไหม
อ่ะร้านร้านนี้เด่นดังเรื่องปูไข่ใช่ใช่พี่บัตรร้านนี้เขาดังเรื่องปูไข่ค่ะพี่
เอาจัดเลยเนาะ มันแกะไงอ่ะ
พี่เอาช้อนตักกินได้เลย อย่างนี้เลย
อ๋อ
ข้างในอย่างนี้ได้เลย ไข่เขาแบบฉ่ำมาก เนี่ย นี่นะคะ ถ้าจะให้อร่อยเราต้องแบบมีน้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มรสเด็ดของร้านเขานี่พี่น้ำจิ้มอย่างนี้เลย ได้ไหมพี่
ตักเลยใช่ไหม
อืม อืม
อืม
น้ำจิ้มแซ่บมาก ขอไข่เอสักคำ อร่อยมาก อืมพี่บัตรต้องใส่น้ำจิ้มสามรสนะ
โอเค นี่ใช่ไหมครับ
เนาะ ทีมงานเราทำงานเหนื่อยทุกคนนะคะ เราก็ต้องแบบอืมอยากจะแบบ เอาอะไรให้ทีมงานกินแบบดีที่สุดเนาะ
สุดยอดเลย
ได้ไหม ไม่เหม็นคาวนะคะอร่อย
หอมหวานมันอร่อย
อืมอืมใช่มันมันด้วย อร่อย ขอกินเมนูต่อไปเลยได้ไหมอยากลองชิมอย่างอื่นด้วย เมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนูกับแกล้มนะคะที่แบบหอยต้องลองหอยนางรมค่ะ
โอ้หอยใหญ่มาก
ใช่ ร้านนี้เขาสดสดมาก จะบอกหอยเขาสด พี่เคยกินไหม
ไม่ไม่เคย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลองทำให้พี่
อืม
ขอช้อนขออนุญาตขอช้อนพี่ค่ะ
เคยกินที่เล็กกว่านี้อ่ะเออแต่นี้สุดยอดมากเลยอ่ะ
เอาเคยกินที่เล็กกว่านี้ ต้องน้ำจิ้มสามรสแบบนี้นะคะ แล้วก็เราต้องใส่เครื่องเคียงด้วย อืม พริกเผาซะหน่อยนะคะพี่บัตรกินผักไหมคะ
เอามาเนี่ยกระถินใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่
อืม
ผักกระถิน พี่ก็โรยข้างหน้าได้ บีบมะนาวซะหน่อย อืม
น้องพี่ทำให้นี่กินได้ใช่ไหม
กินได้สิพี่ ต้องลองต้องลองค่ะ
อ๋อต้องลองช้อนพี่มีไหนนะ
อ๋อเอานะขอโทษนะขอโทษอันนี้ค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
โอเค
อ๋อโอ้โห
เป็นเมนูกับแกล้มชั้นดีพี่
กับแกล้มชั้นดีเลยใช่ไหม
อ่าใช่ น้องขอลอง
ชิมหน่อย
ด้วย
อืมอย่าบอกต้องกินคำโตๆขนาดนี้นะ
ใช่ มันต้องทำโตๆอย่างนี้เลยพี่ มันจะเต็มปากเต็มคำมาก
อือหือ
ร้านเขาสดจริง คือน้องกินมาทุกร้านแล้วรู้สึกว่าร้านเนี่ยสดสดมาก เป็นไงคะ ได้ไหม ได้ไหม
อืม สุดยอดเลย
อืมอร่อยใช่ไหม
อร่อย
โอ้ แล้วก็ต้องยกน้ำชาตามสักคำหนึ่งพี่
อร่อยอย่าบอกใครเลย
เรามาลองเมนูต่อไปเลยนะคะ พี่บัตรลองค่ะ
อืมอันนี้คืออะไรแก
ปูค่ะพี่อืม
ปูเนาะอืม
กรอบมาก
อันนี้ต้องจิ้มกับไหนเนี่ย
กินสดๆได้เลย
สดๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่
อืม
อืม
นี่ก็กับแก้มฉันดีนะครับ
<laughs> ชิมอย่างละนิดละหน่อยเดี๋ยวทีมงานเรามาจะไม่ได้กินนะคะ กุ้งเผากุ้งเผาอย่าให้ดูร้านนี้นะคะอันนี้คือไซส์คัดใหญ่แบบพิเศษนะคะ ไซส์คัดใหญ่เนาะ จะแบบฉ่ำๆ พี่บัตรลองปูค่ะเอ้ยลองปูลองกุ้ง
กุ้ง
<laughs> ติดใจปูไงพูดถึงปูอันนี้คือแบบมันปูนะคะเอ้ยมันกุ้ง
<laughs> ปู
อันนี้มันกุ้ง อืม มันมันฉ่ำมากเลยพี่
ฉ่ำมากเลยใช่ไหม
กินกับข้าวสวยเนี่ยโอเคมาก
ต้องชิมมันก่อนเนาะ
ใช่น้ำจิ้มร้านเขาเด็ดอยู่แล้ว คือกินกับ
อืม
ปูกินกับกุ้งคือมันอร่อยมาก
สุดยอดสุดยอด
ได้ไหมพี่ เนาะ
เยอะเลย
เนื้อแน่น
จิ้ม
รู้เลยว่าสดจริงนะคะเนื้อแน่นมาก เลยเนาะ กินแล้วรู้สึกหิวข้าวเลยเดี๋ยวเรากินข้าวต่อ ข้าวก็มี เนื้อแน่นมากค่ะ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
อืม จริงๆที่อยากแนะนำให้มาร้านนี้คือร้านเขาสดแล้วก็ใหม่จริงๆนะคะอันนี้คือพี่กล้ารับประกันเลยเรากินจริงเรารีวิวจริงนะคะมาบ่อยก็เลยอยากจะแนะนำพี่ๆ เอฟ ซี นะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นจอมทองนะคะมาแวะได้เลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังนะคะ อืม อร่อย กับแกล้มสุดเด็ดของที่นี่นะคะก็ต้องเป็นนี่เลยค่ะกุ้งแช่น้ำปลานะคะกินกับ
เนาะ
เก๊กฮวยเย็นๆ
มาเป็นแก้วหน่อยเนาะ
ดูซิว่าทีมงานเราจะชอบไหม
อ่ะมา
ต้องลองต้องลองพี่โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย ดูก็รู้ว่าเด็ด
อืมเด็ดแน่นอน
อืม
อือหือ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูต้มยำกุ้งหม้อไฟน้ำข้นนั่นเองค่ะเป็นเมนูโปรดของพีชเลยนะคะ คือไปแล้วที่ไหนก็คือต้องได้กินอ่ะ กุ้งที่นี่คือสดแล้วก็เนื้อเด้งมากจะบอกไว้ก่อนนะคะอ่ะพี่บัตรตักเลยค่ะ
อ่าพี่ขอสักตัวสิ
อ่าจัดไปค่ะ อิ่มแล้วเนี่ยทีมงานไม่มาสักทีอิ่มแล้วเนี่ย เผ็ดแซ่บมากน้ำตา
โอ้โห
อืม
กุ้งตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่
เนื้อแน่นมาก
มันเด้งด้วยนะพี่เนื้อเด้งมาก
อืมดูสิเนื้อไม่หดเลยอ่ะ
<laughs> อร่อย
อืม
คือแบบว่า เผ็ดมากนะคะน้ำตาไหลเลยแต่ว่ามันหยุดกินไม่ได้เพราะมันอร่อยมากเคยไหมแบบเวลาเรากินอะไรเผ็ดๆแล้วมันหยุดกินไม่ได้พี่เพราะมันอร่อยอ่ะ
ใช่ อร่อย
ใช่
อร่อยจนน้ำตาไหลอ่ะ
อืมเออใช่ น้ำตาไหลนี่คือปลื้มที่น้องมาเลี้ยงใช่ไหม <laughs> ที่น้องพามาเลี้ยงใช่ไหมอันนี้จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่ว่าใดๆคือพี่อ่าสั่งเองจ่ายเองทั้งหมดแล้วก็รีวิวเองนะคะคืออยาก อยากแนะนำจริงๆอ่ะร้านมันดีจริงๆร้านพี่ขวัญคือเขาแบบโอเคมากนะคะ ไม่มีที่ไหนสดกว่านี้ละถ้ามาเชียงใหม่ต้องจอมทองขอแค่แวะเข้ามาอีกแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงร้านแล้วนะคะ
เนี่ยช้อนมันช้าไปใช่ไหมต้องใช้มือ
ใช่ต้องใช้มืออ่ะ
<laughs>
อืมอ๋อตอนนี้คือทีมงานเรามาแล้วนะคะคือกำลังจอดรถกันละแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะรวมตัวกินข้าวด้วยกันนะคะเดี๋ยวพี่ขอบอกก่อนว่าถ้าสมมติว่ามาแบบพีชใช่ไหมคะพีชสั่งแยกแบบเนี้ยมันก็จะจ่ายเต็มเนาะแต่ถ้าสมมติว่าใครมานะคะเมื่อกี้พี่ขอเมนูมาที่น้องเขาเนาะเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะอย่างเช่นแบบนี้นะคะพี่ขวัญเขาจะมีเป็นเซตเพราะว่ามันกำลังจะเข้าหน้าหนาวนะคะถ้าเกิดว่าเข้าหน้าหนาวเนี่ยลมหนาวมาแล้วก็จะมีเซตสุดคุ้มนะคะถ้าสั่งแยกเนี่ยแอบแอบบอกนะว่าถ้าสั่งแยกมันก็จะจ่ายเต็มมันก็จะจ่ายแพงแต่ถ้ามาเป็นครอบครัวนะคะเซตครอบครัวก็จะมีเป็นเซตให้อย่างเช่นแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอ่าสั่งสั่งได้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้นะคะก็จะเป็นกุ้งเผาหรือว่าปูเนื้อแบบนี้จริงๆราคาเต็มเห็นไหมมันจะพันสองพันสองหกบาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าสั่งภายในเซตเนี่ยก็จะเป็นเซตเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ อ่านี่นี่อย่างเซตนี้นะคะอย่างเซตนี้ก็จะเป็นเซตครอบครัวมาประมาณสองถึงสามท่านเนาะแบบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเซตนี้นะคะถ้าเราสั่งแยกเนาะจ่ายเต็มก็จะประมาณพันแปดเก้าสิบเจ็ดบาทเกือบพันเก้านะแต่ว่าถ้าเราสั่งเป็นเซตนะคะแค่ก็จะเซตมาให้แบบนี้นะคะก็จะตกอ่าเซตละหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นคือคุ้มมาก แบบนี้นะคะ เป็นเซตแบบนี้ส่วนเนี่ยข้าวผัดแบบที่พี่สั่งเนี่ยแบบนี้เลยนะคะเป็นข้าวผัดแบบนี้ ก็จะเป็นข้าวผัดไซส์ไซส์นี้เลยก็คือกินได้ประมาณสามคนเลยนะสองถึงสามคนคืออิ่มนะคะเป็นเซตครอบครัว ส่วนเซตนี้นะคะนี่นี่เซตนี้เซตนี้คุ้มมากเซตนี้จาก สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เกือบ สองพันหกร้อย เนาะถ้าเราสั่งแยกนะคะก็เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ สองพัน ถูกไปตั้งเกือบหกร้อยอ่ะหกร้อยเลยนะคะเราก็จะได้แบบนี้เลย มีเป็นเมนูแบบนี้นะคะมีอ่ากระพงทอดน้ำปลานี่กระพงทอดน้ำปลาเป็นตัวนี้นะคะ ที่พี่ชอบมันก็คือจะมีราดซอสฉ่ำๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นกระพงทอดน้ำปลาเนาะ เนี่ยหนังยังกรอบอยู่เลยเห็นไหมหนังยังกรอบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกินเป็นเมนูต่อไป อ่าส่วนเซตเซตใหญ่นะคะจะเป็นเซตใหญ่เนี่ยเซตนี้จริงๆเซตนี้เกือบ สี่พัน นะคะเกือบ สี่พัน อันนี้คือแต่เราจะจ่ายแค่ สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เซตนี้จริงๆ เซตเต็มเนาะ ก็จะได้เมนู แล้วก็เราเราเลือกได้นะคะ จะเป็นปูเนื้อหรือปูไข่อย่างเงี้ยนะคะ เราเลือกเซตเมนูหอยได้นี้ ส่วนเซตนี้นะคะ เป็นเซตที่เจ้าของร้านเขาเขา fix มาให้เขาจัดมาให้ว่ามันต้องเป็นเซตนี้คืออ่าเป็นเซตที่ดีที่สุดของร้านเนาะ ก็เกือบสี่อ่าอ่าก็เซตนี้เกือบ ห้าพันป้ารู้สึกว่าเพิ่งเคยสั่งครั้งหนึ่งเออใช่ใช่นี่ไง ประมาณห้าพันห้าพันนี่นี่วันนั้นที่สั่งนะวันนั้นที่สั่งแยกนะคะ มันก็ตกประมาณคุยห้าพันกว่าเลยนะ แต่พี่ขวัญเพิ่งจัดโปรพี่ขวัญเพิ่งจัดโปรเหลือสามพันเก้าเก้าสิบเก้าก็คือสี่พันเนาะ คือเสียไปฟรีๆพันหนึ่ง <laughs> ถ้าเราสั่งแยกนะคะ แต่วันเนี้ยคืออ่าถ้าเราไม่อยากกินในเซตเนาะเราก็สั่งแยก แต่ถ้าอยากกินแบบคุ้มๆนะคะ คือมาก็แบบ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยขอเซตนี้เซตนี้มีโปรโมชั่นให้นะคะ อันนี้คือโปรโมชั่นลมหนาวเนาะก็ภายในนี่แหละฤดูหนาวนี้นะคะ ก็ถ้าใครแวะมาเที่ยวเหนือก็มาแวะกินได้นะคะ เหมือนกับว่ายกอาอาหารทะเลภาคใต้มาอยู่บนภาคเหนือที่ร้านนี้เลยนะคะแล้วขอตัวกินข้าวต่อแล้วเนาะ